โอเคก็กราบสวัสดีคนดูทุกคนเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง pmail นะครับวันนี้เราก็อยู่ในเกม Roblox กันเหมือนเดิมทุกคนกับ map arise crossover นะครับผมก็สำหรับ Arise part นี้ทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาลุย dungeon นะครับหรือว่าเจ้าตัวปราสาท dungeon นั่นเองชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเห็นเขาบอกว่าชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับมันมีของดีที่เป็นของ meta เลยนะครับของ patch นี้เนาะไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว rune หรือไม่ก็เงานะครับแล้วก็ฉายาด้วยแต่สำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยพี่จะพาทุกคนเนี่ยไปลุยกันนะครับไม่รู้ว่าพี่จะไปถึงหรือเปล่าเนาะแต่ก่อนที่จะเข้าไปดูทุกคนเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูก่อนว่าของที่พี่จะเอาไปลงชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยมีอะไรบ้างนะอย่างแรกครับแวะมาก่อนเลยทุกคนก็คือเจ้าตัวโค้ดนั่นเอง <laughs> พี่ไม่รู้ว่าอัปเดตเนี้ยมันแจกโค้ดอะไรนักหนานะทุกคนประมาณสิบกว่าโค้ดแล้วอะอ่ะอันนี้จะเป็นอีกหนึ่งโค้ดนะครับใครที่ยังไม่ใส่เนี่ยก็ใส่ตามนี้เลยนะเดี๋ยวพี่ขึ้นให้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับไปกดไปว่าโค้ดนี้ได้อะไร ได้เจ้าตัวแพ็คน้ำยาครับกับ ticket มาอีกสี่สิบเก้าเนาะสำหรับโค้ดนี้ก็มีแค่นี้เลยครับมาทุกคนมาเริ่มอย่างแรกครับในเรื่องของเจ้าตัวฉายาเนาะฉายาเนี่ยพี่จะใช้เป็นเจ้าตัวนี้นะครับข้างบนหัวพี่เลย Pyramid Overlord นะครับสำหรับฉายา Pyramid Overlord ตัวนี้นะทุกคนมันจะได้จากเจ้าตัว Infinity Desert นะครับชั้นที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะหรือว่า wave ที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับสำหรับฉายานี้มันจะบวกมายี่สิบแปดเวลครับทุกคนแล้วก็มันจะบวกในเรื่องของเจ้าตัว damage ดาบมาอีก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ทุกคนประมาณนี้เลยนะครับอย่างต่อไปทุกคนมันจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัว relic นะอันนี้ก็จะเป็น relic ที่พี่คิดว่าน่าจะดีที่สุดของพี่แล้วที่พี่หาได้นะครับไม่ว่าจะเป็นมงกุฎนะครับไข่นะแล้วก็ดาบนะครับเขี้ยวหยดน้ำแล้วก็สมุดนะทั้งหมดนะครับพี่สามารถติดตั้งได้หกอันนะสำหรับ patch นี้นะครับนี่ก็ตามนี้เลยทุกอันเนี่ยพี่ก็อัพเป็น rank M ทั้งหมดแล้วนะก็คือ rank สูงสุดของ relic ที่ทำได้นะครับอย่างต่อไปทุกคนจะเป็นในเรื่องของดาบนะพี่ก็ทำดาบมาเป็น rank จี เอ็ม เป็นที่เรียบร้อยนะครับของ patch ปัจจุบันเนาะอันนี้จะเป็นดาบที่ดีที่สุดนะของ patch นี้นะครับนี่จากเกาะล่าสุดเลยก็คือผู้กล้าโล่ผงาดนะครับทำ rank จี เอ็ม มาเป็นที่เรียบร้อยดาบพี่นะครับ damage ทำได้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบสองจุดหกหก ที ดี นะทุกคน อันนี้พี่ยังไม่อัพเป็นสายดาบนะ แล้วก็ค่า Enchant ที่พี่ได้มาก็ค่อนข้างที่จะดีครับไม่ว่าจะเป็น Loot at Pass นะครับสองเนาะ Shadow at Pass สามนะครับอาจจะตัว Burn นะสามนะครับ แล้วก็ Sharpness เนี่ยสิบสองนะ แล้วก็จะมี Shadow Infinity นะครับเจ็ดประมาณนี้เลยทุกคน ในเรื่องของ stat ดาบครับ นี่พี่ก็ใส่เป็น gem ประมาณนี้เลยแดงสองม่วงหนึ่งน้ำเงินหนึ่งเหลืองหนึ่งแล้วก็เขียวหนึ่งนะค่าที่ได้มาก็ตามนี้ครับแต่พี่ไม่ชอบค่าล่างสุดเลยก็คือบวก อี เอ็กซ์ พี ทุกคนอันนี้มันไม่ค่อยมีประโยชน์นะแต่ว่ามันจำเป็นต้องใส่นะครับเพราะว่าเจ้าตัว gem สีเหลืองทุกคนส่วนใหญ่มันเป็นบวก อี เอ็กซ์ พี ครับมันก็เลยต้องบังคับใส่นะอ่ะนอกนั้นก็ตามนี้เลยระยะเงานะครับความไวเงา damage ดาบ damage เงาอะไรประมาณนี้เนาะก็สำหรับอันต่อไปครับจะเป็นในเรื่องของ stat นะทุกคนเลเวลของพี่เนี่ยก็ตันนะครับอยู่ที่ห้าร้อยห้าสิบเนาะ stat เนี่ยช่วงเริ่มต้นพี่จะอัพประมาณนี้ก่อนนะครับก็จะไปเน้นที่ Shadow Power เนี่ยสี่ร้อยเลยนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของความไวเนี่ยสองร้อยระยะสองร้อยแล้วก็ speed ของ player เนี่ยพี่ลงไปที่สามร้อยนะครับแต่ว่าหลังจากที่เงามันเริ่มจุ่มครับทุกคนแบบว่าตีไม่เข้าเนี่ยพี่จะเปลี่ยนนะพี่จะเปลี่ยนไปเล่นเจ้าตัว เงาเนี่ยสี่ร้อยนะครับแล้วก็ดาบอีกสี่ร้อยเนาะนอกนั้นเดี๋ยวพี่ลองเฉลี่ยเฉลี่ยอัพดูนะครับประมาณนี้เลยแล้วก็มาอีกอันนึงครับจะเป็นในเรื่องของเจ้าตัว Challenge นั่นเองนะครับ Player Challenge เนาะตรงนี้เนี่ยช่วงแรกพี่จะเล่นเป็นสายเงาทั้งหมดเลยนะนี่อัพสายกลางมาล้วนๆเลยครับแล้วก็มี relic แล้วก็สายกลางหมดนะแล้วก็ถ้ามอนเริ่มจุ่มเนี่ยพี่อาจจะเอา Shadow General ออกนะทุกคนแล้วก็น่าจะไปใส่ในเรื่องของเจ้าตัวฉายาสองอันนะเนี่ยจะเป็นฉายาหลักกับ sup นะครับอันต่อไปนะครับมันก็คือเจ้าตัวกาชานั่นเองซึ่งกาชาเนี่ยก็บวก damage มาเยอะพอสมควรแต่ว่ากาชาเนี่ยพี่ไม่ค่อยได้สุ่มทุกคนเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะครับว่าแต่ละเกาะเนี่ยพี่ใช้อะไรสำหรับนารูโตะเนี่ยพี่ใช้เจ้าตัวกาชา Legendary นะอ่ะบวก damage มา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับสำหรับ damage เงาเนาะแล้วก็เกาะบีดเทพมรณะครับพี่ใช้ Legendary เหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่สุ่มได้แค่นี้ก็คือบวก damage ดาบนะครับมา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็จาก One Punch Man ครับพี่ใช้เป็นเจ้าตัว Epic นะบวก damage เงามาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับของเมือง Demon Slayer พี่ใช้เป็นเจ้าตัวนี่เลย rare <laughs> สุ่มได้สูงสุดแค่ rare นะอันนี้จะบวกเป็น set drop นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับ damage นะแล้วก็จะมี Maid Party ทุกคนหรือว่าเจ้าเมืองฟรีเลนนั่นเองนะครับพี่จะใช้เป็นเจ้าตัว Legendary นะครับตัวนี้จะบวก damage เนี่ยของเงามา เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ดาบมาอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับอันสุดท้ายเลยจากผู้ฆ่าโล่ผงาดครับพี่ใช้ Legendary เหมือนกันเนาะอันนี้จะบวก damage เงามา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับแล้วก็บวก damage ดาบมาอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์มาถึงตัวทำ damage หลักของพี่นะครับมันก็คือเงาของพี่นั่นเองมาดูกันนะครับว่าพี่ใช้เงาอะไรไปลงเจ้าตัว dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบบ้างในวันนี้โอเคนี่เลยทุกคนเป็นไง damage ทำได้อยู่ที่ สี่จุดหกแปด คิว เอ ดี นะอันนี้คือ damage ปกตินะครับแล้วก็มีอีกสามตัวเศษนะครับที่พี่ยังไม่ได้ทำเนาะคือพี่จะเอาไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยมันจะมีการอัปเดต Battle Pass มาแล้วแล้วสามตัวเนี่ยต้องเปลี่ยนอยู่แล้วครับพี่ก็เลยไม่เอามาใส่เนาะก็เลยเอาแค่นี้แล้วกันสิบสองตัวนะครับแล้วก็มีเศษอีกสามตัวประมาณนี้เลยจาก Battle Pass ของทั้งหมดของพี่เนี่ยก็มีประมาณนี้เลยนะครับที่พี่จะไปลงชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนาะก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปจริงๆเนี่ยเดี๋ยวพี่พาทุกคนเนี่ยมาดูในเรื่องของเจ้าตัว damage ดี พี เอส พี่ก่อนทุกคนว่าต่อวิที่พี่ทำได้เนี่ยมันอยู่ประมาณเท่าไหร่นะครับเผื่อน้องๆหลายคนเนี่ยดูคลิปแล้วอยากไปลงตามเนาะอยากไปทำตามเนี่ยจะได้คำนวณ damage ตัวเองถูกนะว่าของตัวเองเนี่ย damage ประมาณนี้มันไปถึงชั้นไหนอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้คือ damage ดี พี เอส ของพี่นะสูงสุดพี่เห็นอยู่ประมาณสามร้อยแปดสิบครับทุกคนไม่เกินนี้นะ สามร้อยแปดสิบ คิว เอ ดี ครับอันนี้คือยังไม่ boost น้ำยานะอันนี้คือ damage สดๆเลยไปทุกคน test แค่นี้พอเดี๋ยวเราไปรอเจ้าตัวปราสาทเกิดครับไปลุยกันชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบขอแวะฝากสปอนเซอร์ไว้นิดนึงนะครับสำหรับร้าน Nemo Shop นะสำหรับร้าน Nemo Shop เนี่ยมีบริการรับฟาร์ม map ต่างๆในเกม Roblox นะครับไม่ว่าจะเป็น arise crossover Grow Garden มีระบบ gift game pass นะครับจำหน่ายสัตว์เลี้ยงแล้วก็ ไอ ดี ไก่ตันอีกเยอะแยะมากมายเลยแถมยังมีการเติม Robux แท้อีกด้วยนะครับบอกเลยว่าครบจบในร้านเดียวแน่นอนหากใครสนใจเนี่ยเพจและลิงก์เดี๋ยวพี่แปะไว้ให้ description แล้วก็เมนต์แรกนะครับก็ฝากไว้ด้วยสำหรับร้าน Nemo Shop มาทุกคนตอนนี้ปราสาท dungeon เกิดเป็นที่เรียบร้อยครับผมมาเงาของข้าจงตื่นนี่เรียกเงามาแล้วครับก่อนอื่นเลยตั้งค่าให้ตีอัตโนมัติก่อนแล้วก็เริ่มไปจากชั้นหนึ่งเลยนะทุกคนเพื่อที่จะเก็บเวลานะครับไปสตาร์ทได้เลยมาเริ่มอย่างเป็นทางการครับทุกคนสำหรับ dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับฝากเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยการกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะน้องชายไปเราจะเริ่มกันยาวๆครับแบบนี้บอกเลยว่าช่วงแรกๆเนี่ยพี่จะเคลียร์แบบนี้นะเคลียร์แบบไวๆนะครับอย่าง stat ที่พี่ให้ดูนะว่าพี่อัพประมาณไหนนะครับมันก็จะไวหน่อยนะนี่เริ่มมาไม่ถึงวินะครับทุกคนมาชั้นหกแล้วบอกเลยว่าพี่จะยาวแบบนี้แหละ ลุยกันยาวๆยังกับราชาโป <laughs> โอเค ห้องไปทางไหนวะเนี่ยหาห้องไม่เจอ อันนี้เป็นการเก็บเวลาที่ดีที่สุดนะครับ ย้ำเลยนะว่าต้องมี Shadow General นะครับ กับ Shadow Teleport นะทุกคนของดีนะครับ ส่วน Stat Player เนี่ยใช้ไปที่วิ่งไวนะทุกคน ชั้นที่ เก้าสิบเจ็ด แล้วทุกคนเข้า เก้าสิบแปด ครับ ด้วยความไวแสงนะ ที่บอกเลยว่าของดีนะครับ Shadow General กับ Teleport combo กัน นี่ครับ ถึงชั้นร้อยแล้วทุกคน แป๊บเดียวเองนะครับผม นี่ถึงราชาศูนย์บาลันแล้ว ปึ๊บ พี่ชอบเรียกผิดนะ ระหว่างบาลันกับโบลอสนะครับ ชื่อมันคล้ายๆกันนะ ชอบเรียกผิดมากเลย หนึ่งร้อยสาม ครับทุกคน ตอนนี้ยังชิลอยู่นะ ยังไม่ได้ต้องเปลี่ยนค่าอะไรนะครับ แล้วก็ชั่วโมงที่พี่เก็บมาตอนนี้นะครับ ข้างบนหัวเลย หนึ่งชั่วโมงกับอีก ห้าสิบเอ็ด นาทีนะทุกคน พี่คิดว่าเราน่าจะไปตึงชั้นประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับทุกคน เพราะว่าที่เราเคยไปถึงอะชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ จากแรงค์ R บวกที่เราเคยดัน หลายคนเนี่ยดูน่าจะจำได้นะครับ ว่าพี่เคยดันปราสาทเนี่ยไปถึงชั้นนั้น แล้วก็ยังไม่เคยดันแบบจริงจังอีกเลย มี part นี้เลยทุกคนที่พี่มาจริงจังนะครับ เพื่อที่จะไป หนึ่งห้าศูนย์ ให้ได้ เพราะมันมีของที่ต้องใช้ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัว relic นะ เห็นน้องบอกว่า relic เนี่ยดีมากนะ แล้วก็มีเรื่องของเงานะครับ เงาใหม่เนี่ย เห็นเขาบอกว่าดีสุดแล้วนะครับ ของ patch นี้ อีกอย่างหนึ่งเลยที่พี่อยากได้ก็คือฉายาครับ ขอแค่ถึงชั้น หนึ่งร้อยห้าสิบ ได้ แล้วก็จะได้ฉายาที่โหดมากๆมานะ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า โอ้ โบลอสครับ แป๊บเดียวเลย มาดูกันว่ามันจะเริ่มจุ่มชั้นไหนครับ หนึ่งร้อยสามสิบ แล้วยังจุ่มอยู่ไหม อู้ หนึ่งร้อยสามสิบ ยัง one shot ได้อยู่ทุกคน อาจจะสบายเนี่ย หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด เข้าสามสิบสอง one shot ได้ เอาว่ะ เอาเรื่องครับ เอาเรื่อง อันนี้ยังไม่ได้ boost น้ำยาอะไรเลยนะ อ่ะ อันนี้เริ่มมีสองติ๊กนะครับ พี่เริ่มได้ยินแบบติ๊ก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 นะเมื่อกี้ หนึ่งสามห้าครับ อ่ะ เริ่มจุ่มแล้ว พอเริ่มจุ่มแบบนี้ทุกคน พี่ขออนุญาตเลยครับ ใส่น้ำยาไปเลยนะ แล้วก็ damage ดาบด้วย อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่ะ อันนี้จะเป็นชั้น หนึ่งร้อยสี่สิบ ที่พี่เคยมาถึงนะครับ ของ patch ปัจจุบันเนาะ นี่ ก็พอได้อยู่ แล้วก็ตอนนี้นะครับ อย่างที่พี่บอกไปเนาะว่า Shadow General เนี่ย พี่ไม่ได้ใช้แล้วทุกคน พี่จะ reset Talent ทันทีนะครับ เอาเป็นฉายา sup ดีกว่า เพื่อ boost damage ไปเลย อ่ะ ขอเปลี่ยนตรงนี้เลยครับผม ก็เป็นสาย damage ล้วนเหมือนเดิม ปึ๊บ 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 แล้วก็ตรงนี้ relic ครับ Shadow General ไม่เอาครับ เปลี่ยนเป็นฉายานะ อ่า ไอตัว Shadow Teleport แล้วก็ฉายา sup เนี่ยพี่จะใส่เป็นของตัวนี้นะครับทุกคนบวกมาอีกเจ็ดเวลนะ พี่คิดว่าน่าจะดีสุดแล้วครับที่พี่มีไอตัวนี้ไม่น่าจะดีเท่าเนาะแล้วก็ในเรื่องของ stat เดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวขอไปอีกชั้นหนึ่งก่อนอ่ะประมาณชั้นนี้ก่อน stat อย่างที่พี่ได้บอกไปนะว่าพี่จะใช้เป็นตัวดาบกับเงาก่อนนะครับขั้นแรกอ่ะเอาดาบกับเงาสี่ร้อยพี่แบ่งขอเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบสองอันครับนี่ โอเคประมาณนี้เลยมาดู damage ดาบหลังจากที่เราติดตั้งมานะครับอยู่ที่ สองจุดหนึ่งสี่ คิว เอ ดี นะแล้วก็ damage เงาที่ทำได้นะครับ สิบเอ็ดจุดเก้าสอง นะค่อนข้างที่จะเยอะอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบสามครับทุกคนมาดูเลือดกันนะครับมอนอยู่ประมาณ สี่จุดแปดสอง คิว ไอ ดี นะของชั้นหนึ่งสี่สามนะครับแล้วก็ damage ดี พี เอส ของพี่ตอนนี้ที่พี่เห็นนะครับมันพุ่งขึ้นไปอยู่ที่ประมาณหนึ่ง คิว ไอ ดี เลยทุกคนค่อนข้างที่จะขึ้นมาสูงนะครับมามีโอกาสถึงนะทุกคนถ้าเกิด damage ดี พี เอส ขึ้นประมาณนี้นะครับเพราะว่าพี่เห็นในวิกิแล้วเขาบอกว่าชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยต้องใช้ damage ดี พี เอส อยู่ประมาณหนึ่ง คิว ไอ ดี ทุกคนสำหรับน้องๆที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับสามารถดันปราสาท dungeon ชั้นที่สองร้อยเนี่ยไปถึงชั้นไหนแล้วก็สามารถอวดได้ทุกคนเม้นอวดได้นะครับว่าตัวเองเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับแล้วก็ damage ดี พี เอส ของตัวเองเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่ามันมีช่วงหนึ่งที่พี่ไม่เล่นเลยนะก็มันตรงกับช่วงที่กาชาเข้ามาพอดีครับไม่ได้เล่นเป็นอาทิตย์เลย โอเคโอ้ยมัวแต่ขี้โม้หนึ่งสี่สี่ เลือดอยู่ที่เก้า คิว ไอ ทุกคนโอ้เยอะอยู่นะเนี่ยตอนนี้เหมือนเราเคลียร์มาได้ครึ่งทางแล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าชั้นหนึ่งสี่สี่เนี่ยพี่ใช้ประมาณกี่วิครับทุกคนในการเคลียร์อ่ะเมื่อกี้เริ่มที่สี่สิบสามวินะ สำหรับตัวนี้นะครับมาดูกันว่าใช้กี่วิพี่คิดว่าน่าจะประมาณสิบได้ปะ อ่ะประมาณสิบวิครับโดยเฉลี่ยนะของชั้นหนึ่งสี่สี่นะครับ ก็สิบวิสิบห้าตัวทุกคนก็ไปตีเวลาเอาแล้วกันเวลาเนี่ยทำมาดีมากครับอย่างที่พี่บอกนะครับว่า Shadow General กับ Shadow Teleport เนี่ยห้ามพลาดนะช่วงต้นเกมนะครับเก็บเวลาได้ดีมาก สองชั่วโมงกับอีกสิบเก้านาทีครับเหลืออีกแค่ห้าชั้นเท่านั้นเราจะไปถึงฝั่งฝันแล้วพี่ก็ยังไม่รู้นะว่ามอนของหนึ่งห้าศูนย์เนี่ยเป็นบอสตัวอะไรนะครับพี่มองภาพไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวพี่ให้ดูก่อนนะสำหรับมอนของหนึ่งห้าศูนย์นะครับพี่มองภาพไม่ออกเลยทุกคนไม่รู้ว่าคือตัวอะไรเนี่ย รูปเนี้ยหลังจากเจ้าตัวโบลอสทุกคนตัวนี้เลยครับสำหรับชั้นหนึ่งสี่ห้าครับเลือดกระโดดมาอีกหนึ่งเท่านะก็คืออยู่ที่ประมาณสิบเจ็ด คิว ไอ ดี ครับสิบเจ็ดถึงสิบแปดนะที่พี่ลองดูนะครับนี่อันนี้ดีหน่อยนะครับมีแค่สิบสองตัวโอ้เราต้องไปดูเลือดบอสด้วยว่ะสำหรับหนึ่งสี่ห้าลืมดูเลือดบอสเลยทุกคนบอสเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานานนะพี่ขอหลังจากเนี้ยเป็นด่านนี้ตลอดเลยได้ไหมทำไมพี่ถึงอยากให้เป็นด่านนี้ตลอดใช่ไหมครับคือด่านนี้เนี่ยมันจะมีมอนน้อยที่สุดนะในตัวปราสาท dungeon สองร้อยชั้นเนี่ยไอตัวปราสาทแบบนี้ทุกคนด่านที่เป็นปราสาทแบบเนี้ยมันจะมีมอนแค่สิบเอ็ดตัวนะครับแต่ว่าอันนี้มันคือหนึ่งสี่ห้าไงมันจะมีบอสอีกหนึ่งก็เลยเพิ่มเป็นสิบสองนะครับตัวสุดท้ายทุกคนก่อนถึงบอสครับ อ่ะบอสเนี่ยเลือดอยู่ประมาณเท่าไหร่ โอ้ร้อยสามสิบบวกเลยนะ ร้อยสามสิบ คิว ไอ ดี ครับสำหรับเลือดบอสค่อนข้างที่จะใช้เวลานะพี่ว่าโอเคขออนุญาตเคลียร์บอสยาวๆครับเอาล่ะทุกคนตอนนี้บอสของชั้นหนึ่งสี่ห้าเนี่ยใกล้จะร่วงแล้วนะครับก็เฉลี่ยเลยพี่ใช้เวลาเคลียร์บอสตัวนี้เกือบเกือบสามนาทีนะทุกคน ตอนนี้เราก็มาถึงชั้นหนึ่งสี่หกทุกคนครับหนึ่งสี่หกเนี่ยเลือดอยู่ประมาณสามสิบ คิว ไอ ดี นะ อ่ะมีตัวสามสองด้วยทุกคนมีโผล่มาสามสองนะสามเอ็ด สามสองก็เฉลี่ยแล้วประมาณสามเอ็ดทุกคนเอาง่ายๆเลยตีเป็นเลขกลมๆครับสามสิบเอ็ด คิว ไอ ดี ครับสำหรับชั้นนี้หนึ่งสี่หก พี่บอกเลยว่าเลือดเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆนะชั้นหน้าเนี่ยมีหกสิบแล้วพี่ว่าเพราะว่ามันจะบวกเป็นเท่าตัวไปเรื่อยๆนะครับมาทุกคนตอนนี้ก็เหลือสองตัวสุดท้ายนะครับของชั้นหนึ่งสี่หกนะจะไปหนึ่งสี่เจ็ดกันครับทุกคนก็เวลาที่พี่ใช้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะแต่ว่าเวลาที่เราเหลือเนี่ยสองชั่วโมงกับอีกหกนาทีครับพี่คิดว่าน่าจะเยอะพอสมควรที่จะสามารถทำให้เราไปชั้นหนึ่งห้าศูนย์ได้แต่อันนี้พี่ยังไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ยังไม่ชัวร์นะว่าพี่จะไปถึงหรือเปล่านะครับเหลืออีกแค่สี่ชั้นเท่านั้นทุกคนก็สามชั้นเอาง่ายๆเลยเพราะว่าอันนี้ตัวสุดท้ายละ อีกประมาณสามชั้นครับกับเวลาสองชั่วโมงไม่รู้ว่าเราจะไปถึงหรือเปล่าถ้าเราไปถึงเนี่ย damage เราจะเพิ่มขึ้นนะเพราะว่าถ้าถึงหนึ่งห้าศูนย์ปุ๊บเนี่ยเจ้าตัวฉายาตัวเนี้ยเราจะเปิดครับฉายานี่ข้างบนนี่นะครับ ชั้นหนึ่งห้าศูนย์เนาะ damage เนี่ยจะทำได้เยอะกว่านี้นะทุกคน โอเคครับหนึ่งสี่เจ็ดทุกคนอู้โชคดีครับเป็นชั้นที่มีสิบเอ็ดตัวนะเนี่ยที่พี่บอกว่าอยากให้เจอชั้นนี้บ่อยๆนะครับ อ่ามาดูในเรื่องของหนึ่งสี่เจ็ดกันนะครับ เลือดเนี่ยอยู่ที่ห้าสิบหก คิว ไอ ดี นะมีตัวถึงหกสิบป่ะ ห้าเก้าครับตัวนี้มีตัวไหนถึงหกสิบไหมเดี๋ยวพี่ขออนุญาตสำรวจก่อนห้าเก้า ห้าเก้าโอเค อยู่ประมาณนี้ครับทุกคนห้าสิบแปดถึงห้าสิบเก้า คิว ไอ ดี นะสำหรับหนึ่งสี่เจ็ดค่อนข้างที่จะเยอะมากนะและสำหรับใครที่อยากฟาร์มเกมที่มีระบบ auto และไม่มีเวลาในการปล่อยบอทวันนี้พี่ขอเสนอแอปพลิเคชัน ugphone แค่มือถือเครื่องเดียวของเพื่อนๆเนี่ยก็สามารถฟาร์มได้หลายเกมนะครับฟาร์มได้ทั้งวันทั้งคืนเลยถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้อยู่หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จสิ้นนะครับล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่โค้ดนี่เลย พี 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 หนึ่งสองสาม เพื่อนๆจะได้รับเพชรฟรีเพื่อไปทดลองใช้ก่อนนะครับใครที่ไม่ค่อยมีเวลาว่างอยากฟาร์มเกมแบบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็แอปนี้เลย ugphone ลิงก์อยู่ใต้ description เอาล่ะทุกคนเราก็เดินทางมาถึงตัวสุดท้ายแล้วครับของชั้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดใช้เวลาเยอะพอสมควรนะตอนนี้เวลาที่พี่เหลือนะครับอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงกับอีกห้าสิบสี่นาทีทุกคน ก็อย่างที่พี่บอกนะครับว่าชั้นเนี่ยพี่ใช้เวลาเคลียร์ต่อตัวนะอยู่ประมาณหนึ่งนาทีนะครับหนึ่งนาทีกว่าๆเลยนะก็ทั้งหมดเนี่ยสิบเอ็ดตัวก็ประมาณสิบเอ็ดนาทีครับตีไปเรื่องกลมๆเนี่ยชั้นนี้พี่ใช้เวลาทั้งหมดสิบสองนาทีครับในการเคลียร์เนาะ มาตัวสุดท้ายแล้วเราจะไปหนึ่งสี่แปดกันเหลืออีกนิดเดียวทุกคนเหลืออีกแค่สามชั้นเท่านั้นครับผ่านจากชั้นนี้ไปก็อีกแค่สองแล้วหนึ่ง คิว ไอ สุดท้ายครับหนึ่ง คิว ไอ ดี เรียบร้อยครับผมไปหนึ่งสี่แปดกันทุกคนเสียดายนะสำหรับชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับมีสิบห้าตัวนะพี่นึกว่าแอดมินใจดีให้สิบเอ็ดตัวเหมือนเดิมนะครับก็มาดูกันชั้นหนึ่งสี่แปดเนี่ยเลือดเฉลี่ยเลยโอ้โหร้อยบวกบวกแล้วทุกคนร้อย คิว ไอ ดี ครับ อืมประมาณร้อยสิบเลย ว้าวตัวนี้ร้อยสิบสองพระเจ้าช่วยกล้วยทอดตอนนี้บ้านพี่ก็ฝนตกนะทุกคนอาจจะได้ยินเสียงฟ้าเสียงฝนเป็นเรื่องปกตินะครับฝนตกโอเคทุกคนมาเรามาเริ่มกันครับตัวนี้เริ่มจากนาทีที่สี่สิบห้านะเมื่อกี้สี่สิบห้าวิป่ะห้าสิบสองจุดสี่ห้านะครับสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวมาดูกันทุกคนใช้เวลาถึงสองนาทีหรือเปล่าพี่คิดว่าน่าจะสองนาทีนะ อ่ะไปจบที่ห้าสิบนาทีสามหกป่ะเมื่อกี้ก็เริ่ม ห้าสิบสองจุดสี่ห้า จบที่ ห้าสิบจุดสามหนึ่ง ก็เอาจริงๆนะครับใช้เวลาเคลียร์ประมาณสองนาทีครึ่งทุกคน สำหรับชั้นนี้ใช้เวลาเคลียร์สองนาทีครึ่งมีสิบห้าตัวโอ้โหครึ่งชั่วโมงอยู่แล้วเนี่ยในการเคลียร์ชั้นนี้ ไม่เป็นไรครับทุกคนไปยาวๆครับสำหรับชั้นนี้ครึ่งชั่วโมงแน่นอนฮะ เอาละทุกคนหลังจากที่พี่ใช้เวลาเคลียร์มาสักพักหนึ่งนะครับตอนนี้เราก็มาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะของชั้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะครับจะเข้าหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าซึ่งเวลาเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้ไปเยอะนะทุกคนตอนนี้เหลืออยู่ชั่วโมงกับอีกยี่สิบสองนาทีนะครับที่พี่เหลือแล้วก็ตอนนี้มอนตัวสุดท้ายเหลือประมาณห้า คิว ไอ ดี ครับกำลังจะร่วงแล้ว เราจะไปดูกันว่าชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยเราจะได้สิบเอ็ดตัวหรือเปล่าขอสิบเอ็ดตัวได้ไหม ปึ๊บหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าอ้อยี่สิบเอ็ดตัวป่ะสวย <laughs> ขอบคุณครับเดฟ โอเคยังโชคดีอยู่นะทุกคนเราได้สิบเอ็ดตัวของหนึ่งสี่เก้านะครับแต่มาดูเลือดก่อนทุกคน เลือดเนี่ยของชั้นนี้โอ้โหสองร้อย คิว ไอ ดี ทุกคนโคตรเยอะ เยอะมากก็สำหรับชั้นที่หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับเลือดเฉลี่ยแล้วเนี่ยอยู่ประมาณสองร้อยบวกทุกตัวนะก็ตอนนี้เหมือนกับว่าเราตีบอสของชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบห้าทุกคนทั้งหมดสิบเอ็ดตัวนะ โอเคแต่ก็ยังโชคดีครับที่มีสิบเอ็ดตัวเนาะแล้วก็เวลาอย่างที่พี่บอกนะครับเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบสามนาทีนะตอนนี้ มาดูกันว่าเราจะไปถึงชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบหรือเปล่าพี่คิดว่าน่าจะถึงนะอันนี้จากความรู้สึกพี่นะก็อันนี้พี่ดูจากเวลาที่เราเหลือนะทุกคนมันเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงกับอีกยี่สิบใช่ไหมถ้าสมมุติเราเคลียร์เนี่ยพี่คิดว่าน่าจะใช้เวลาในชั้นนี้นะอันนี้จากความรู้สึกพี่นะประมาณห้าสิบนาทีครับห้าสิบเกือบหนึ่งชั่วโมงนะอ่ะถ้าสมมุติเราเคลียร์ห้าสิบเกือบหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมเราจะเหลือเวลาในชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยถ้าเราไปถึงนะจะเหลือประมาณยี่สิบนาทีได้นะครับถ้าเกิดเราเหลือมากกว่ายี่สิบนาทีทุกคนพี่จะใช้นะครับในเรื่องของเจ้าตัว talent นะนี่ พี่จะรี talent นะครับค่าเลเวลสามร้อยตรงนี้เนาะพี่จะรีเป็นสายดาบตรงนี้เลยครับห้า เอช พี hit ต่อ min นะก็คือพี่จะกำจัดบอสนะครับถ้าสมมุติเราเหลือยี่สิบนาทีเนี่ยยังไงเราก็ทันครับเราใช้ห้า เอช พี ตัวนี้ในการกำจัดบอสเนาะ
Two thousand years later.
เอาล่ะทุกคนหลังจากที่เราใช้เวลาไปเกือบชั่วโมงหนึ่งนะตอนนี้เราก็เหลือตัวสุดท้ายแล้วทุกคนกับชั้นหนึ่งร้อยสี่สิบเก้านะครับซึ่งตัวสุดท้ายเนี่ยเราเหลือเวลาให้เคลียร์เนี่ยอยู่ที่สี่สิบสองนาทีนะพี่คิดว่าน่าจะไปชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบได้ชัวร์ๆครับแต่ว่าหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเราจะเคลียร์บอสได้หรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องนึงนะทุกคนแต่ก็เดี๋ยวพี่มีสูตรอยู่ครับอย่างที่พี่บอกนะว่าถ้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบเนี่ยเวลาเราเหลือเกินยี่สิบนาทีนะพี่จะเปลี่ยน Shadow Stat ตรงนี้นะครับเจ้าตัว Talent เนาะนี่ค่าตรงนี้นะพี่จะมาเปลี่ยนใช้เป็นตัว เอช พี ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับผมเอาล่ะทุกคนครับตอนนี้ก็เหลือแค่สิบ คิว ไอ ดี เท่านั้นนะเราจะไปชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วแสดงว่าภารกิจวันนี้เราสำเร็จแล้วทุกคนเพราะว่าเวลาเนี่ยเหลืออีกสามสิบเก้านาทีครับไป ได้เวลาครับไปดูกันว่าหนึ่งร้อยห้าสิบคือตัวอะไร แล้วก็จะได้ฉายาใหม่ด้วยครับสาม สอง หนึ่ง เรียบร้อยชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบพี่ขอปิดโจมตีก่อนครับ อ่ะขอปิดโจมตีก่อนขอไปดูก่อนนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บอสเป็นตัว ตัวอะไรวะ ไอ้ไอ้ไอ้ตัวนี้จากนารูโตะปะมาดาระครับทุกคนโอ้ยของดีว่ะสำหรับมาดาระทุกคนเลือดของเขาเนี่ยโอ้โห สองจุดเก้าห้า เอส เอ็กซ์ ดี ครับซึ่งเวลาอีกสามสิบนาทีเนี่ยหรือว่าสี่สิบนาทีเนี่ยมันไม่ทันแน่ๆครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่สนใจครับอย่างที่พี่ได้บอกไปพี่จะเปลี่ยนทันทีเลยอ่ะพี่ขอเปลี่ยนตัว talent ก่อนครับพี่ใช้เป็นสายดาบนะ <laughs> ต้องใช้สายดาบครับสายอื่นเนี่ยเล่นไม่ไหวนะนี่ครับเลเวลสามร้อยต้อง ห้า เอช พี hit เท่านั้นนะแล้วก็ติดตั้งดาบสองอันเลยดีกว่าทุกคน นี่ครับติดตั้งดาบสองอัน อ่ะแล้วก็ไม่รู้ละครับ พี่สายดาบล้วนนะตอนนี้ นี่ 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 <laughs> โอเคทุกคนก็หลังจากที่เรารีมาเนี่ยพี่ใส่ดาบล้วนเลยนะแล้วก็ในเรื่องของดาบครับขออนุญาตไปติดตั้งดาบก่อนมีตัวไหนที่ดีๆบ้างมีอีกตัวนี้ครับทุกคน นี่ดาบ double นะ ดาบคู่หลังจากที่เราติดตั้งดาบคู่เป็นที่เรียบร้อยฉายาครับที่เราได้มานี่ทุกคน โอ้บวกมายี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ บวกมาสามสิบเวลครับสามสิบเวลแล้วก็บวก damage ดาบมาอีกนะประมาณหนึ่งร้อยสามสิบกว่าอ่าอันนี้ของดีครับจากชั้นหนึ่งร้อยห้าสิบป่ะเริ่มมาเลยทุกคน ห้า เอช พี นะที่พี่จะใช้สับเลยครับอ่ะทุกคนลองสังเกตดูนะครับผ่านไปแค่แป๊บเดียวเนี่ยตอนนี้เลือดมอนเหลือครึ่งหลอดแล้วอ่ะหลายคนอาจจะสงสัยใช่ไหมว่าทำไมพี่ถึงแนะนำให้ไปใส่ในเรื่องของ damage ดาบใช่ไหมครับอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูอีกรอบเนาะ ก็อย่างที่พี่แนะนำให้ไปใส่ damage ดาบเนี่ยตัวที่มีผลจริงๆเนี่ยจะมีสองค่าครับอ่ะมันจะมีแค่เจ้าตัวนี่ Blood Weapon นะก็คือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เอช พี Hit ต่อมิลนะครับอ่ะถามว่าค่านี้นะมันช่วยอะไรก็คือทุกหนึ่งนาทีนะทุกคนมันจะทำ damage มอนเนี่ยอ่ะเลือดเท่าไหร่ก็ช่างนะมันจะทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับอันนี้มันไม่สนใจนะต่อให้เลือดเป็นล้านมันก็ทำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับแล้วก็อันที่สองเลยทุกคนเนี่ยติดตั้งดาบได้สองอันครับใครที่สามารถมาถึงชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบได้นะทุกคนพี่แนะนำเลยนะครับถ้าเวลาทุกคนเนี่ยเหลือมากกว่ายี่สิบนาทีบวกๆนะอันนี้ต้องย้ำก่อนนะให้ใช้เป็นค่าดาบเลยครับยังไงก็ผ่านยังไงก็ได้เงาแน่นอนนะครับตอนนี้นะทุกคนเลือดก็ลดมาถึงหลัก คิว ไอ ดี แล้วครับโอ้โห ลดมาถึง คิว ไอ ดี แล้วนะใช้เวลาเนี่ยตอนนี้ประมาณแปดนาทีนะทุกคนเจ็ดหรือแปดนาทีนี่แหละประมาณนั้นนะครับเลือดเนี่ยเกือบหายหมดแล้ว ก็เหลืออีกแค่สองนาทีป่ะถ้าเกิดมัน double ดาบที่พี่บอกไปนะครับก็เหลืออีกแค่สองนาทีมอนจะร่วงนะทุกคนอ่านี่ก็เข้านาทีที่แปดแล้วครับ เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เหลือแค่หนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับนาทีสุดท้ายเท่านั้นเองตอนนี้พี่ติดตั้งเป็นเซตสกัดเงาไว้ทุกอันแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ relic นะครับไปเดียวเท่านั้นขอแค่หนึ่งนาทีสุดท้าย เรียบร้อย one two three four เรียบร้อยครับสกัดมาได้เป็น จี เอ็ม บวกทุกคน อ่ะทุกคนสำหรับ dungeon ชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบนะครับเราก็มาถึงเป็นที่เรียบร้อยเนาะแล้วก็สามารถทำการเคลียร์ได้นะครับแล้วก็พี่ไม่ได้ relic นะเมื่อกี้แต่ว่าพี่ได้เป็นเงามาแทนนะครับเงาของเจ้ามาดาระนะนี่เลยทุกคนอ่าเป็นไง rank จี เอ็ม บวกด้วยครับได้มาชื่อมันชื่ออะไรเนี่ยกาดาระ <laughs> เงามีหน้าตาเป็นยังไงจงตื่นนี่ทุกคนโอ้ เท่เหมือนกันนะเนี่ยโคตรสวยเลย แล้วก็อันนี้คือเงาที่ดีที่สุดของ patch ปัจจุบันครับ โอเคทุกคนขอบคุณมากๆนะครับที่เป็นกำลังใจให้พี่นะครับทุกการกดไลค์ทุกการกดติดตามเนี่ยทำให้พี่มาถึงจุดนี้ได้นะครับก็คือชั้นที่หนึ่งร้อยห้าสิบขอบใจมากๆน้องชายเราไปเจอกันอีกทีในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาคุณผู้ชมไปแล้วครับบ๊ายบาย